บ้านหมู่ฉันมีแต่ไทยล้วน ล้วนแขกฝรั่งบ่มีปน มีหมอลำหลายคนที่ชื่อเสียงดังสะท้าน เสียงหวานหวานคนฟังได้ สาวพิมพ์ใจหมายเลข 1 แจ่มนภาฟ้าสะอื้นกะลำห่าวม่วนสะออน พวกแฟนฟังอย่าฟ้าวฮ้อน หาหม่องนั่งฟังสา พวงผกาคนที่สามนี่ท่างามพอปานสร้าง แต่ว่าพวงผกาคู่แฝดกับแจ่มนภานั้นเพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้ว เหลือตั้งแต่เอื้อยพิมพ์ใจกับแจ่มนภา เหลือเพียงสองตัวนาง แม่ใหญ่พันธุ์เพิ่นจัดไว้ ขอแรงใจจากน้องพี่ ฝากเด้อแฟนเด้อ ฝากเด้อแฟนเด้อ ฝากผลงานหมอลำดี ฝากผลงานหมอลำดี บนเวทีนักปราชญ์พร้อมหลานขอน้อมนมัสการ และแม่นว่าเด้อยา